รองศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ ละอองนวล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายสมชาติ พงคพนาไกร ประธานหอการค้ากลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิน ประจัญบาน เลขานุการคณะอนุกรรมการฝ่ายส่งเสริมกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ คณะกรรมการบริหารกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมกันแถลงความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ 20 โดยรองศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ ละอองนวล บอกว่าจังหวัดอุบลราชธานีมีความพร้อมเต็มร้อยในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนเทื่อนี้ บ่ว่าจะเป็นสนามที่ใช้สำหรับการแข่งขัน การบริหารการจัดการด้านอื่นๆ เรื่องอาหารการกิน หรือจะเป็นที่พักก็มีความพร้อม
สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เราจะใช้สนามแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสนามกีฬาใหม่นะครับ ที่เราใช้ชื่อว่าสนาม UBIU Happiness Stadium เพราะว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเราเป็นมหาวิทยาลัยที่มีวิสัยทัศน์ที่เป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุข จะเป็น Happiness University นะครับ เราใช้สนามนี้เป็น Main Stadium ที่ใช้ในพิธีเปิด พิธีเปิดเราจะจัดขึ้นในวันที่ 28 นะครับ 28 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ย ในสนามที่แข่งขันใน Main Campus ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะ เราจะแข่งขันทั้งหมด 12 ชนิดกีฬานะครับ มีแข่งขันฟุตบอล แข่งขันบาสเกตบอลที่อยู่ยิมเนเซียมอยู่ด้านข้างๆครับ แข่งขันแบดมินตัน แข่งขันฟุตซอล แข่งขันหมากรุก แข่งขันกีฬาหลายๆกีฬาอยู่ตรงนี้ และอีกส่วนหนึ่งศรีสะเกษเราแข่งขันสองกีฬาก็คือแข่งขันกีฬาเรือพายแล้วก็เทนนิสนะครับ และสนามกีฬาของมหาวิทยาลัยที่บ้านยางน้อยแข่งขันสามชนิดกีฬาก็คือกีฬายิงธนู กีฬาวอลเลย์บอล แล้วก็กีฬาว่ายน้ำทางนู้น แล้วก็โรงแรมเนวาดาจะแข่งขันอยู่สองกีฬาก็คือกีฬาเทควันโด แล้วก็กีฬาคาราเต้ แล้วที่เหลือนั้นก็แข่งขันที่โรงแรมสุนี เช่นกีฬาฟันดาบนะครับ ประมาณนี้ครับ ทั้งหมดรวมทั้งหมดเป็น 23 ชนิดกีฬานะครับ ใน Main Campus แห่งนี้นะที่เป็น Main Campus ของมหาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะนอกจากเป็นสนามแข่งขันแล้วก็จะทำเป็นศูนย์ข่าวเป็น press center ที่สำหรับให้สื่อมวลชนได้ในการส่งข่าวต่างๆ หรือมาพบปะกันมานะครับมาติดตามข่าวนำเสนอข่าวนะครับ ในมหาวิทยาลัยนั้นเราเป็นฟรี Wi-Fi ทั่วทั้งมหาลัย Wi-Fi เรารับรองว่าเป็น Wi-Fi ที่มีความพร้อมแล้วก็เร็วและแรงแล้วก็ฟรีนะครับ ตรงไหน Wi-Fi ไม่พร้อมหรือว่าไม่มีความพร้อมเนี่ยแจ้งให้กับมหาลัยได้เลยนะครับ เราก็จะไปแก้ไขให้ครับ Wi-Fi ที่เราเปิดให้ใช้เนี่ยเราวันหนึ่งประมาณ 15,000 user ซึ่งผมคิดว่าพอเพียงสำหรับทั้งสื่อมวลชนเองทั้งนักกีฬาทั้งผู้ที่เข้าร่วมชมการแข่งขันครับผม เราใช้สองสนามครับ คือสนาม Happiness Stadium แห่งนี้ แล้วก็สนาม UMT Stadium ครับผมครับ สองสนามครับ
ซึ่ง
ตอนนี้ก็มีความพร้อม 100% ครับผมครับ มีความพร้อมทุกอย่างครับ อย่างเช่นสนามวันนี้ก็พร้อม แข่งพรุ่งนี้ก็พร้อมได้ครับ สนามที่จุได้ประมาณ 3,000 คนครับ ครับ ในส่วนของนักกีฬาเนี่ย เนื่องจากการเป็นการเกมแข่งขันนานาชาตินะครับ นักกีฬาที่มาเข้าร่วมแข่งขันครั้งนี้ก็จะ register มาก่อน มาลงทะเบียนมาก่อนนะครับ ว่ามาจากประเทศไหนชาติไหน แล้วก็นักกีฬาเราก็จะจัดให้พักหนึ่งประเทศต่อหนึ่งโรงแรม แล้วทางเจ้าภาพก็จัดการจัดที่พักให้ จัดที่พักให้ที่โรงแรม จัดรถในการรับส่งนักกีฬาให้ จัดอาหารที่เหมาะสมนักกีฬาให้ เหมาะสมหมายความว่านักกีฬาบางชาติที่มา อย่างเช่นจากมาเลเซีย จากอินโดนีเซีย หรือว่าจากบรูไน ซึ่งเป็นชาติมุสลิม ก็จัดอาหารที่เป็นอาหารฮาลาลให้นะครับ ก็จะจัดเตรียมความพร้อมไว้ให้ทั้งหมดครับ ก็เชิญชวนครับ ชาวจังหวัดอุบลราชธานี ชาวจังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องชาวใกล้เคียงนะครับ ที่มีความพร้อมนะครับ ก็มาช่วยชม ช่วยเชียร์ ช่วยกำลังใจ ช่วยกำลังใจนักกีฬาทั้งกีฬาจากประเทศไทยที่จะเป็นรักษาแชมป์กีฬามหาลัยแห่งอาเซียนนะครับ ว่าสองครั้งหลังได้เป็นแชมป์ แล้วก็นอกจากนั้นยังขอเชิญชวนบ้านใกล้เรือนเคียงนะ ไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูชา ชาวลาว ชาวเวียดนาม หรือว่านักเรียนที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏหรือในโรงเรียนใกล้เคียงครับ ชาวเวียดนามที่เรียนอยู่ ชาวกัมพูชา ชาวลาว ก็มาชมมาเชียร์ให้กำลังใจกับพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ เรามาที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ